สวัสดีค่ะ พบกับเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่พบกันวันนี้จะมาแบ่งปัน วิธีการทำธุงแปลกๆใหม่ๆ ที่ทางช่องนำมาประยุกต์ให้เข้ากับสมัยปัจจุบัน ถึงโลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ศิลปวัฒนธรรมของคนไทยทางภาคอีสานที่สืบต่อกันมา ก็ยังคงโดดเด่นทุกยุคทุกสมัย อย่างเช่น ธุงที่ทำมาจากด้ายไหมพรมค่ะ ธุงจะสวยได้ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนที่สำคัญขอให้คุณมีความชอบ ตั้งใจ มุ่งมั่น อย่าดูถูกตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ใจเย็นๆ ค่อยๆทำหลายๆรอบ เป็นกำลังใจให้สมาชิกทุกคนทุกท่านค่ะ คนเราทุกคนต้องมีการเริ่มต้นจริงไหมคะ ต้องเริ่มจาก1ก่อน แล้วค่อยไปถึง10 หรือเมื่อจะไปถึงฮอนกฮูกต้องเริ่มจากกอไก่ขอไข่ไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะ ทุกคนทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะสำหรับธุงที่นำมาแบ่งปันในวันนี้เป็นธุงปลาดาวค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำอยู่ในคลิปที่แล้วนะคะทำเหมือนธุงนกยูงแปดเหลี่ยมค่ะ เสร็จแล้วก็จะประยุกต์ให้เป็นธุงปลาดาว ก็แปลกใหม่ไปอีกแบบนึงค่ะ ก่อนที่จะไปประยุกต์ธุงปลาดาวทางช่องขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกคนทุกท่าน ที่มาเติมพลัง มาพูดมาคุยมาทักมาทาย ให้กำลังใจเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่ด้วยดีตลอดมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายกันค่ะ รักรักรักทุกคนค่ะ ความสุขของทางช่องคือการแบ่งปันธุงลายใหม่ๆ ได้แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันสถานที่สวยๆ ที่ตกแต่งด้วยธุงมาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมค่ะ และสุขไปยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อแบ่งปันแล้วสมาชิกชอบ ทางช่องภูมิใจและดีใจมากค่ะ พร้อมนำเสนอชิ้นงานต่อไปค่ะ ว่าแล้วไปดูวิธีการประยุกต์ธุงปลาดาวจากธุงนกยูงแปดเหลี่ยมกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นธุงนกยูงแปดเหลี่ยมนะคะ ที่จะนำมาประยุกต์ให้เป็นธุงปลาดาวค่ะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ส่วนสีนั้นก็สวยสดใสค่ะวันนี้ มาเริ่มประยุกต์ให้เป็นธุงปลาดาวกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดด้ายตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตัดด้ายสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้ค่ะ ติดกับไม้เลยนะคะ ตัดออกให้หมดเลยค่ะ สำหรับธุงนะคะไม่ว่าจะเป็นธุงลายไหนก็แล้วแต่นะคะ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ให้เกิดลายใหม่แปลกๆใหม่ๆสวยงามเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะเราก็ตัดด้ายไหมพรมสีน้ำตาลทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังเหลืออีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดด้ายไหมพรมสีน้ำตาลออกให้หมดเลยค่ะทั้งสองด้านนะคะ ตัดตรงปลายไม้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่แบบว่ากลัวเวลาตัดแล้วด้ายจะหลุดลุ่ยออกมาก็ขอแนะนำนะคะให้ ติดกาวร้อนก่อนก็ได้ค่ะ ส่วนถ้าใครคิดว่าแน่นแล้วนะคะก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะตัดได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ตัดออกทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งสองด้าน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ขั้นตอนต่อไป ก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงกลึ่งกลางของด้ายไหมพรมสีขาวนี่ค่ะ ตัดทั้งหมดเลยนะคะ ทุกช่องเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะที่กลัวด้ายไหมพรมจะหลุดลุ่ยออกมานะคะ ก็แนะนำให้ติดกาวร้อนก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดด้ายไหมพรมสีขาวค่ะ โอเคนะคะ เริ่มมีความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็ จับสองข้างเข้าหากันแบบนี้ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะธุงที่ประยุกต์มาจากธุงนกยูงแปดเหลี่ยมนะคะ ก็เริ่มจะเป็นธุงปลาดาวที่มีความสวยแปลกและก็ใหม่ค่ะ ต่อไปก็จะมาติดกาวร้อนค่ะ เพื่อให้ชิ้นงานนั้นๆแข็งแรงและก็ใช้งานได้คงทนยาวนานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดด้ายไหมพรมสีขาวนี้ออกนะคะ แล้วก็ใช้กาวร้อนติดค่ะ เมื่อติดกาวร้อนแล้วนะคะ ด้ายก็จะไม่หลุดลุ่ยออกมาค่ะ เพราะว่ากาวร้อนกับด้ายไหมพรมนี่กลืนกันดีมากเลยค่ะ โอเคนะคะ เมื่อติดตรงนี้เสร็จแล้วก็ ไปไม้ต่อไปเลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดด้ายไหมพรมสีขาวเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้กาวร้อนติดให้แน่นค่ะ ธุงปลาดาวที่ยืดออกมาทั้งหมดจะมี 8 ไม้ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ติดกาวร้อนไปไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นไม้ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 และที่ 8 นะคะ ทำวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เมื่อชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามนะคะ แปลกใหม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มความแข็งแรงของธุงอีกสักนิดนึงนะคะ โดยการใช้กาวร้อนติดตรงไม้ตรงนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ด้ายไหมพรมหลุดลุ่ยออกมานะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้คงทนและยาวนานมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ติดทั้งหมด 8 ไม้เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ชิ้นงานของเราก็ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ด้ายไหมพรมตรงนี้ก็จะมีความแน่นค่ะ โอเคค่ะสำหรับธุงปลาดาวที่ประยุกต์มาจากธุงนกยูงแปดเหลี่ยม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหน้านั้นก็จะเป็นธุงปลาดาวสวยเก๋แปลกใหม่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ธุงปลาดาวที่ประยุกต์มาจากธุงนกยูงแปดเหลี่ยม ชอบไม่ชอบอย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ทางช่องน้อมรับปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย